สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการ Pr Variety เช่นเคยนะคะ เวลาดีๆแบบนี้3ทุ่มอย่าเพิ่งนอนกันนะคะ แน่นอนวันนี้เราต้องมีเรื่องราวดีๆ มาให้อัปเดตกันแน่นอนนะคะ แต่ช่วงนี้ค่ะสนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนกันฝุ่นนะคะกันไรฝุ่น Little Lay นั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นเราต้องขอสวัสดีอาจารย์โมก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
คิดั
บ
ครับสวัสดีครับ
ถึงคิดถึงมากเลยไม่ได้เจอนาน
อืม
ครับผม
อืม
นะคะ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องรถกัน
<laughs>
รถกัน
ใช่ไหมน้องออฟฟี่
อ่าใช่
ใช่แล้วล่ะครับวันนี้เรามาเอาใจคนรักรถกันดีกว่านะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับหลายคนนะครับจะไปถอยรถคันใหม่เพราะว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลคันแรกครับจะ
อื ม
โอ้ยเขาลดตั้ง 100,000
ได้มีเคล็ดลับดีๆเออ
อืม
ลด 100,000 คือตอนนี้คือเขาสรุปยอดมาแล้วปีหนึ่งประมาณ30,000กว่าคัน
อืม ใช่ อืม
อืม
โอ้โห
จะมี
รถติด
เห็นไหม
วิธีแก้อย่างไรอะไรอย่างนี้
แน่นอน
ลด
ออกรถอืม
ลดจริงๆเห็นไหม
ครับ
<laughs> รถจริง
ลดให้ใช่ไหมแต่ต่อไปก็จะลดเงินในกระเป๋าเรา
เออ
ๆเออได้
ได้
<laughs>
อืม
แต่
สำหรับใครที่รักรถอะไรอย่างนี้จะมีวิธีการทำยังไงครับอาจารย์โมเออเกี่ยวกับการออกรถ
อ่า ฮะ ทำ เกี่ยวกับการออกรถการออกรถก็ต้องดูอันดับแรกก็ต้องดูเรื่องสีก่อน
อืม
ใช่แล้ว
สี
สี ฤกษ์ออกรถ
อ่า
อืม
เลขทะเบียนอันนี้
อ่า
อ๋อ
มาตรฐานเลยมาตรฐานเลยนะครับ
อืม เรียกว่ามีปัจจัยหลายๆอย่าง
ใช่ครับก็คือมันเป็นความเชื่อมันเป็นความเชื่อของคนไทยเวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องหาฤกษ์งามยามดี
อืม ครับ อ๋อ อืม อ๋อ
นั่นเองนะครับ
อย่างแรกก็คือต้องหาฤกษ์ก่อน
อืม
ใช่ถูกต้อง
วันที่เราจะออกรถนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้อง
ครับ
อาจารย์
ใช่ครับ
อืมในปีนี้ครับฤกษ์ที่ดีในการออกรถควรจะเป็นวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงครับอืม
ความจริงแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเรื่องฤกษ์เนี่ย
อืม
มันค่อนข้างที่จะละเอียดมาก
อยู่ที่คนด้วยไหม
อ๋อ
ใช่มันเฉพาะเจาะจงเลย
อ่า
มันเฉพาะเจาะจงบุคคลเลยแต่ว่าเอาง่ายๆก่อน
เออ
ห้ามออก วันในวันที่เป็นกาลกินีของเราเอง
อืม
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
จะไล่ให้ฟังเลยดีไหม
อืม ดีครับเริ่ม
ค่ะ
นะ
ตั้งแต่เริ่มแรกดีกว่าเนาะ
สำหรับคนเกิดวันจันทร์เนี่ยห้ามออกวันอาทิตย์ก่อนเลยอันดับแรกเพราะอาทิตย์
คน
อ๋อ
เป็นกาลกินี
เกิดวันจันทร์ห้ามออกวันอาทิตย์
ใช่ครับ
อืม
คนเกิดวันอังคารเนี่ยห้ามออกรถวันจันทร์เพราะจันทร์เป็นกาลกินี
อืม
คนเกิดวันพุธ
คนเกิดวันนั้น
ห้ามออกรถวันอังคาร
อ่า
อ่า
คนเกิดวันพฤหัสห้ามออกรถวันเสาร์
เออ
นะครับ
คนเกิดวันศุกร์
คนเกิดวันศุกร์ห้ามออกรถวันพุธกลางคืนแต่วันพุธกลาง
อ๋อ
กลางคืนใครเขา
คืนไม่มีอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหา
อ๋อ
จะมาเปิดให้ออก
ใช่ใช่ไม่มีอยู่
<laughs> ใช่
<laughs> ไม่มีอยู่แล้ว
แล้ว ใช่ครับ
อืม
คนเกิดวันเสาร์
คนเกิดวันเสาร์เนี่ยห้ามออกรถวันพุธเพราะพุธเป็นกาลกินี
ครับ อืม อ
อ๋
นะครับ
ืม
อ ก็
อืม
ก็เป็นความเชื่อที่เราต้องไม่ทำกัน
อืม
แล้วเป็นการห้ามฤกษ์อยู่แล้ว
ครับ
ครูบาอาจารย์ว่าห้ามออกฤกษ์ในวันที่เป็นกาลกินีห้ามให้ฤกษ์ที่เป็นกาลกินี
อืม
อ๋อ
ความจริงแล้วเนี่ยการให้ฤกษ์เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะ เลิกเนี่ยเริ่มต้นการให้เลิกเนี่ยเวลาเราจะสตาร์ทรถเนี่ยเป็นการจุดกำเนิดของชีวิต
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ก็คือเป็นการเริ่มต้นเลิกคือสตาร์ทรถเริ่มต้นเกิดของรถคันนี้นะ
เออ
ค่ะ
ในเป็นความเชื่อ
อ๋อ
อ๋อ
ในการเริ่มต้นแล้วขับออกไปเลยทำ
อืม
เออ
เรื่องทำราวให้เรียบร้อยเอาเวลานี้สตาร์ทปั๊บขับออกไปเลย
เอาไปเลย
นะครับประมาณ
อืม
แต่ถ้าปรากฏว่าวันนั้นพอดี
นั้น
เออ
เลิกเราดีแต่ว่างานเราเข้าล่ะคะอาจารย์แบบ
เออดันแบบว่าเกิดอุบิเหตุอะไรอย่างนี้เราจะมีวิธีการแก้อย่างไรบ้างครับ
อืม ความจริงแล้วการแก้ฤกษ์ไม่มีก็ต้องเลื่อน
อืม
ต้องเลื่อน
อ๋อ
ใช่ถูกต้อง
ต้องเลื่อนออกไปอีก
ใช่การแก้ฤกษ์ไม่มี
เออ
หนูวันไปถอยรถ
อืม อ่ะ
ไม่ได้ดูเลิกเลย
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
จริง
หลงเซลล์ค่ะเซลล์บอกให้จ่ายให้เซ็นปุ๊บจ่ายเงินเลยงง
อ่ะ
อ่าฮะจบเรียบร้อย
เออ
เลิกอะไรก็ไม่ดีสี
หรือ
เออ
รถก็ไม่ดูออกรถ
อ่า อืมอืม
อืม
มาวันนั้นพี่ติ๋มด่าอีกต่างหาก
เอาโห
เออ
เจ้าของทีวีพู
อืมอืม
<laughs>
คือแบบทุกอย่างมันงงไปหมดเลยมัน
อ๋อแต่ว่าพี่ต้าไม่รู้ใช่ไหมครับ
อ่าฮะทำไม
แล้วอย่างนี้หนูต้องไปแก้ไงบ้าง
อืม
ความจริงแล้วอันนั้นเป็นเขาเรียกว่าฤกษ์สะดวกเพราะฉะนั้นการทำการใน
อาจารย์
อ๋อ
ฤกษ์สะดวกเราให้เราสบายใจก่อน
อ๋อ
ครับ
อันดับแรกแล้วก็มาดูว่า
อ๋อ
สีถูกโฉลกไหมถ้าสีไม่ถูกโฉลกค่อยมาดูว่าจะทำยังไง
อืม
ก็มา
สีถูกสี
อ๋อ
แก้ทีหลังได้
ใช่
ครับ
ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับแต่ไม่ใช่มาติดว่ารถคันนี้สีแดงนะ
เออ
ไม่การแกล้งจริงแล้วไม่ใช่
เหมือนพี่ตูนไงให้
อืม
ไม่ใช่
มันเป็นสีชมพู
<laughs> เขาได้อีกนะ
แต่เคยเห็นอยู่
<laughs>
เออ
อาจารย์เคยเห็นตามรถเนี่ย
อืม
อืม
รถคันนี้สีเขียวทั้งๆที่มันเป็นสีดำหนูก็เฮ้ยมันเขียวยังไงวะ
อืม สีดำ เออมันจะมี
<laughs>
ก็งง
ผมอยากเจอคนคิด
ใช่
concept นี้มากเลย <laughs> ผมอยาก
เอ อ
<laughs>
รู้จริงๆว่าเป็นใครอะไรเงี้ย
มันมีผลอะไรไหมครับต่อการแบบ
เออ
ในทางจิตวิทยาเราไม่มีเพราะว่า
ว่าออก อ๋อ
เรายังรู้สึกได้ว่านั่นคือสีแดง
เออ
ค่ะ
ก็เป็นสีแดงอยู่วันยังค่ำไม่มีทาง
ใช่ อ่ะ
แสดงว่าเขาติดไปเพื่อเก๋ๆหรือเปล่าเออ
ครับ ผมก็เลยอยากจะรู้ว่าใครคิด concept นี้
เออ
แต่จริงๆเคยไป
นะครับ
เออ
ตามที่ที่เขาให้ไปดูอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า
อืม
อืม
เออใช้วิธีการแก้โดยติดสติกเกอร์อะไรเงี้ยเขาก็บอกอยู่นะคะ
อืม
อืม
อาจารย์
ไม่แต่ความจริงเป็นอย่างนี้ครับสีที่ไม่ต้องโฉลกกับเราเนี่ย
อ่าฮะ
อืม
ถ้าเป็นของมือสองไปแล้วเสียหายมาแล้วอยู่กับเราจะดี
ครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
นั่นคือการแก้เคล็ดสมมติถ้าสมมุติว่าเราออกรถมือสองสมมุติว่า
อ๋อ
ปั๊บ
อืม
รถคันนี้สีขาวเนี่ยเป็นกาลกินีของคนเกิดวันอังคารเลย
อ่า
อ่า
มีสีขาวไม่ได้เลย
อ่า
แต่ว่ารถคันนี้เป็นรถมือสองเอามาขี่ยังไงก็ไม่ชนเพราะคนอื่นเขาใช้มาแล้วเป็น
อืม อ๋อ
ใช้มาแล
ของที่เสียหายมา
เรียกว่า
้ว
แล้วไงก็ตรงกับ
อืม
วันพอดีว่าสีขาวเป็นกาลกินีเป็นสีที่เสียหายไงแต่เอารถ
อืม
อืม
ที่เสียหายมาใช้ก็ไม่เกิดผลกับเสียกับเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรา
อืม
อืม
ออกรถมือหนึ่ง
อืม
ไม่ต้องโฉลกกับสีน้ำเงิน
อืม
ก็แก้เคล็ดโดยให้เป็นชื่อ
ไปชนก่อน
ให้เป็นชื่อ
<laughs> ให้ฉัน
<laughs>
<laughs> ชนถังชนถังชนอะไรอย่าง
ก่อน อ่ะอืม
เออละ
งี้ใช่ไหมก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าความจริงก็ให้เป็นชื่อคนอื่นชื่อพ่อชื่อ
ละ
อ
แม่
อ๋
ื
แล้วก็
อ
ม
ค่อยโอนมาเป็นชื่อเรา
ก็ได้
ก็ได้
อ๋อ
เหมือนกัน
ก็คือกลายเป็นว่ารถของพ่อแม่แล้วเราโอนมาเป็นมือสองของเราก็จะแก้
อืม อย่างนี้เรื่อง
อ๋อ
เคล็ด
การเจิมล่ะคะเจิมอย่างหนูออกรถมาปุ๊บต้องไปให้พระท่านเจิม
การเจิม
อ่
ครับ
ให้เขียนลาย
า
อืม
เขียนยันอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่าครับก็เป็นยันที่ใช้สำหรับคุ้มภัยนะครับแต่ว่าผมก็มีความเชื่อว่าคนที่เจิมคนแรกที่ดีที่สุดคือพ่อกับแม่
อืม
เอาพ่อแม่เจิมดี
อ๋อ
เพราะว่า
ที่สุด
บุพการี
ก่อนที่ไปหาพระให้พ่อให้แม่ให้พรก่อนเพราะว่าพ่อกับแม่ถือเป็นพรหม
อืม เออ
พรหมคือไม่คิดร้ายต่อเราอย่าง 100%
อืม
แน่นอน
นั่นเองเพราะฉะนั้นพรที่ท่านให้คือให้แต่สิ่งดีกับ
แน่นอน
อ่าฮะ
ครับ
เราแน่นอนบางทีไปหาครูบาอาจารย์ใส่ซองน้อยครูบาอาจารย์จะไล่คาถาครบไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีหรือเปล่าไม่รู้อะไรแต่พ่อกับแม่เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ
อืม อืม
อ๋อ
อืมพอเวลาเราไปเจิมแล้วคนส่วนใหญ่ก็จะนับถือแม่ย่านางเลย
แม่ยานางรถ
อืม
ก็มีการห้อยพวงมาลัยอะไรต่างๆ
ใช่
อืม
เป็นความเชื่อเป็นสิ่งที่มันมองไม่เห็นแต่ว่า
อื ม ได้บอกกล่าวท่านอืม
ศรัทธาไว้แล้วไม่เกิดความเสียหาย
แล้วก็จะขับขี่รถปลอดภัยด้วยเนาะ
ใช่ถูกต้อง
อืมขอย้อนไปเรื่องที่สีรถครับสีรถนี่บ่งบอกเกี่ยวกับลักษณะนิสัยอะไรของเราบ้างไหมครับ
สีรถเนี่ยคือ
ค่ะ
เอาต้องโฉลกก่อนหรือว่าจะเอาอุปนิสัยก่อนดี
อืม อุปนิสัยก่อนก็ได้ครับ
ถ้าสมมุติว่าคนเลือกสีแดงเนี่ยแหละครับคนเลือกสีแดงเนี่ยก็
อืม
เขาจะเป็นคนที่ใจใหญ่
ร้อนแรงไหม
ร้อนแรงถูกต้องตาม
อ่ะ
อ๋อ
สีเลยเขาจะเป็นคนใจใหญ่ใจกว้างแล้วก็เป็นคนที่ขี้โอหน่อย
เออ อืม อ๋อ
เฮ้ยฉันมีรถสีแดงว่ะเฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
ถึงว่า
อะไรเงี้ย
ประมาณนั้นนะ
สปอร์ตทำไมมีแต่สีแดงแล้วก็เปิดประทุนอะไรอย่างนี้เออ
ประมาณนั้นเลยทีเดียวขี้โอ
โอ้อวด
อืม
นิดนึงใช่ครับ
ใจใหญ่
อืม
ค่ะ
ถ้าเอา คนที่สีน้ำเงินในพวกนี้จะเจ้าชู้หน่อยครับ
อ่า
อื
ชอบเจรจาชอบการสื่อสาร
ม
อืม
ชอบหวานเสน่ห์
เออพี่ต้ารถพี่ต้าสีอะไร
สีดำค่ะเออ
อ่า
สีดำเนี่ยจะบ่งบอกถึงความสุขุมนุ่มลึก
เออ
น่าดูดีอ่ะ
มีความลึกลับซ่อนเร้นในจิตใจ
อืม อืมเออ
<laughs>
นั่นเองนะเป็นคนชอบเก็บความลับก็ได้นะครับ
เก็บเก็บอ่า
อืมแล้วสีขาวล่ะครับ
สีขาวเนี่ยโดยพื้นแล้วก็เป็นคนที่ใจเย็นนะ
อืม
ใจเย็นแล้วก็รักสวยรักงามครับผม
อืม
ค่ะแล้ว
เพราะสีขาวต้องทำความสะอาดบ่อย
ใช่จริงๆ
อืม แล้วเรื่องถูกโฉลกล่ะครับกับสีนี่ยังไงครับ
ต้องสะอาดบ่อย
สีเนี่ยก็ใช้ตามหลักของมหาทักษานะครับ
อ๋อ
ก็คือ คนเกิดวันจันทร์ก็ห้ามสีแดงนะครับ
อ๋อ
คนเกิดวันอังคารห้ามสีเหลือง คนเกิดวันพุธห้ามสีชมพูคน
ๆวันพุธ
อืม
เกิดวันพฤหัสห้ามสีน้ำตาลสีม่วงนะครับ
อ๋อ
คนเกิดวันศุกร์ห้ามสีดำ
อ๋อ
โอ
นะค้รับ
วันเสาร์อะคะ
ย
คนเกิดวันเสาร์ห้ามสีเขียว
โอ้นึกว่า
เอ้ยรอดรอด
นะครับ
จะบอก
ไปพี่ต้า
ห้ามสีดำ
ถ้าเกิดวันเสาร์ใช้สีดำก็จะมีอำนาจ
อืม
เห็นไหม
ไปไหนมาไหนก็คนอื่นก็จะเกรงอะไร
เอ
อืม
อย่างนั้นทีเดียวนะครับ
หนูถึงได้สอยฟุตบาทเต็มไปหมด
<laughs> อื
<laughs>
ม
นะแต่ก็คือเรื่องสีนี่ก็คือเกี่ยวข้องด้วยแต่ถ้า
ครับ
ใช่ครับ
อย่างกรณีต้าหรือว่ากรณีของคุณผู้ชมที่ออกรถมาโดยไม่ได้ดูว่าตัวเองเนี่ยถูกกับสีนี้อะแล้วพอดีว่ามันไม่ถูกโฉลกอย่างที่อาจารย์บอกในแต่ละวันเงี้ยต้อง
อืม อืม
ครับ
ทำยังไงคะอย่างที่บอกว่า ถ้าเราไม่ใช้สติกเกอร์เพราะบางคนไม่ชอบ
ครับ อืม
ว่าจะต้องมาติดสติกเกอร์อันนี้เป็นสีรถคันนี้สีนี้
อ่าฮะ ก็
เออ
วิธีการแก้
เอา ไปขายคนอื่นใช้สักเดือนหนึ่งแล้วค่อยเอาคืนค่อยซื้อ
อ๋อ
เออ
คืน
ต้องเป็นอย่างนี้เหรอ
ประมาณนั้นก็เป็นการแก้เคล็ดแบบหนึ่งคือให้เขาไป
อ
อืม
ใช้ก่อน
ืม
เราใช้ไม่ดีให้คนอื่นเขาไปใช้ลองใช้ดูสักพักนึงแล้วขอคืนอะไรเงี้ยว่ากันไป
อืม อ๋อ
อืม
เรียกว่าก็เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่ในการเลือกซื้อรถเหมือนกันแล้วสีของรถถ้าเราเลือกซื้อไปแล้วเนี่ยมันจะมีส่วนช่วยในการเสริมดวงอย่างไรบ้างครับพวกเรื่องการเงินการงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ถ้าต้องโฉลกใช่
ถ้าเราซื้อสีถูกโฉลก
อืม
ถ้าต้องโฉลกก็จะส่งเสริม ก็อย่างที่บอกคือถ้าเกิดเราใช้สีที่เป็นกาลกินี
อืม ครับ
ไฟแนนซ์ไม่ตามแน่นอน
กับตัวเอง อาจจะเฉี่ยวชนได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม
เออแสดงว่าไม่ถูกแล้วแหละน่าเฉี่ยวชนบ่อยมากเลยอาจารย์เนาะ
เออ ครับ
ต้องมีเลขสี่หรือเปล่ารถ
อาจารย์
เออ
เลขสี่
มีไหม
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันไง
มีทะเบียน ว่าทะเบียน
เพราะว่าจริงๆแล้ว
เออ
เลขอะไร
ทะเบียนรถเนี่ยก็สำคัญมาก
ครับ
ใช่ถูกต้อง
คล้ายๆกับเลขเบอร์โทรศัพท์เลขที่บ้านอะไรอย่างงี้
อืม
ใช่ถูกต้อง
แต่เลขที่ทะเบียนรถที่เขาแบบว่าซื้อทะเบียนกัน
ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ไหมคะอาจารย์คือมันเกี่ยวข้องใช่ไหมกับเลขทะเบียน
เกี่ยวข้องแน่นอน
เรียกว่าเป็นองค์ประกอบหลายๆอย่างใช่ไหมครับนอกจากจะเป็นแม่ย่านางแล้วเลขทะเบียนก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันใช่ไหมช่วงหน้าเดี๋ยวเราต้องมารู้กันแน่นอนนะครับ
ใช่ถูกต้องครับ
ใช
แต่สำห่รับใครที่ยังไม่จุใจเกี่ยวกับเรื่องรถอยากจะปรึกษาอาจารย์โมเกี่ยวกับเรื่องการดูดวงนะครับก็สามารถโทรมาได้นะครับที่เบอร์โทรนะครับ0824112424นะครับกับ0836142424นะครับสามารถโทรมาปรึกษาเรื่องดวงจองคิวกับอาจารย์โมได้ใช่ไหมครับอืม
ครับผม
ค่ะแต่ขออีกนิดนึงแล้วกันถ้าเกิดหนูไม่มีรถยนต์ไม่มีเงินซื้อมอเตอร์ไซค์เหรอคะต้องดูสีรถไหมอาจารย์
อืม ครับ เออ
ก็ดูเหมือนกัน
อ
ดูเหมือนกัน
ืม
ใช่ครับแต่อาจจะต้องดูโทนสีหลักนะเพราะมอเตอร์ไซค์จะมีสีลายเยอะ
อ๋อ ใช่
อืม
ใช่ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาออกรถยนต์น่ะเขาถึงจะแบบเฮ้ยหาเลิกออกเฮ้ยเฮ้ยไปดูสีแต่ว่ามอเตอร์ไซค์อ่ะ
เออ
ก็
บึ่งไปที่ร้านก็ออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs>
มันก็เกี่ยวเหมือนกันใช่ไหมคะ
เกี่ยวครับคือเขาบอกว่าเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งไงเพราะฉะนั้นการออกเลิกดูฤกษ์ยามดีๆการจะทำอะไรที่ใจการดูฤกษ์ยามเนี่ย
ครับ อ๋อ อืม
มันอาจจะเป็นกุศโลบายทางอ้อมก็ได้จะทำอะไรเราจะได้ใจเย็นๆไงไม่ต้อง
อืม
อืม
อ๋อ
เร่งร้อนมากเกินไปอะไรแบบนั้น
อ
อ
แต่ก็
ื มื
ม
ในทางการพยากรณ์แล้วก็จะบอกได้ว่า รถคันนี้เกิดมาแล้วให้ลาภผลกับเราหรือเปล่าตามฤกษ์ตามยามนั่นเองครับ
อืม อืมในการขับรถเราก็ควรที่จะแบบว่ามีวิธีการขับรถที่แบบขับขี่ปลอดภัยแล้วก็ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาเนาะ
นะคะ
ใช่ครับ
ใช่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงแต่ช่วงหน้านะคะแน่นอนค่ะสำหรับใครที่มีรถอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์เป็นรถยนต์นะคะ
อืม เออ ครับ
เรื่องเกี่ยวกับหมายเลขทะเบียนรถเนี่ยนะคะสำคัญมากที่เขาไปซื้อกันอู้ยแพงๆกัน4-5
อืม
ล้านนะคะบางคนก็คือต้องรอคิวนะบางคนก็ได้เลขไหนก็เอาเลขนั้นแต่บางทีแล้วเลขมันส่งผลกับผู้ที่ขับหรือผู้ที่ใช้ด้วยนะคะแต่เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันว่าแต่ละเลขให้ความหมายอย่างไรแล้วก็ส่งผลกับชีวิตหรือคนที่ขับรถอย่างไรบ้าง
อืม อืม
นะแต่ช่วงหน้าน้องออฟฟี่มีอะไรมาฝาก
วันนี้นะครับออฟฟี่จะพาคุณผู้ชมไปซอกแซกนะครับสัมภาษณ์ดารานะครับแต่จะเป็นศิลปินในดวงใจของคุณหรือเปล่านะครับไปติดตามชมออฟฟี่ในช่วง PR พาเมาส์กันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ